สวัสดีเรียนป .5 ทุกคนนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูถึงมุมแย้งกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องมุมแย้งลูกเดี๋ยวทบทวนความรู้ในคลิปที่แล้วก่อนนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ในคลิปนี้นะความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ก็คือเรื่องของมุมภายนอกและมุมภายในครับวิธีการมองมุมภายนอกมุมภายในครูเคยให้เทคนิคไปแล้วนะครับว่าพยายามมองเส้น2เส้นให้กลายเป็นคล้ายๆกับต้นไม้คล้ายๆกับท่อนไม้ใช่ไหมลูกยกตัวอย่างข้อแรกครับมอง2เส้นไหนครับแปลงร่างให้มันกลายเป็นต้นไม้ดิ2เส้นนี้เนาะ ครูทำลักษณะให้คล้ายกับท่อนไม้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วมีเส้นตัดขวาง1เส้นนะครับก็คือเส้น ST เนาะส่วนของเส้นตรง ST นะครับตรงนี้คือเส้นตัดขวางได้นะครับพอเป็นท่อนไม้แล้วนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นข้างในท่อนกับข้างนอกท่อนใช่ไหมใช่นะครับซึ่งข้างในท่อนมีอะไรบ้างนะครับมีมุม3มุม4มุม5มุม6ใช่ไหมลูกที่อยู่ด้านในอันนี้เราจะเรียกว่ามุมภายใน ได้นะครับส่วนอะไรก็ตามมุมไหนก็ตามที่อยู่นอกต้นไม้ นอกต้นไม้มีอะไรบ้างมีมุม1มุม2มุม7มุม8 4มุมนี้จะเป็นมุมภายนอกแยกออกนะครับลองดูอีกข้อนึงครับลองดูอีกข้อนึงลองดูลูกข้อนี้ครับเหมือนกันครับพยายามมองให้เป็นท่อนไม้ครับ ควรจะเอาเส้น2เส้นไหนให้กลายเป็นท่อนไม้ดีลูก2เส้นนี้นะ แปลงร่างให้กลายเป็นท่อนไม้ครับก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้นลูกว่าอะไรอยู่ในท่อนไม้ครับมุมไหน ก็จะมีมุมที่อยู่ในท่อนไม้คือมุม2มุม6มุม3มุม7ใช่ไหมไอ้4มุมเนี้ย2 3 6 7คือมุมภายในได้นะส่วนมุมที่อยู่นอกท่อนไม้ครับมีมุม1มุม4มุม5และ8ครับมุม1มุม4มุม5มุม8แบบนี้เราจะเรียกว่ามุมภายนอกเข้าใจแล้วนะครับทบทวนให้นะมุมภายในกับมุมภายนอกมุมภายในอยู่ในท่อนไม้มุมภายนอกอยู่นอกท่อนไม้นะครับซึ่งถามว่าทำไมคุณต้องทบทวน2เรื่องนี้ครับเพราะเดี๋ยวมุมแย้งที่เราจะเรียนในวันนี้ครับมันจะมีอยู่2ชนิดคือมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกได้นะครับ มาลองดูมุมแย้งภายในครับความหมายครับมุมแย้งภายในหมายความว่าอะไรหมายความว่าคู่ของมุมต้องมี2มุมใช่ไหมคู่ของมุมครับ ที่อยู่ภายในครับและอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางซึ่งไม่ใช่จุดยอดมุมเดียวกันนี่คือมุมแย้งภายใน นะครับความหมายของมุมแย้งภายนอกครับคือคู่ของมุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางซึ่งไม่ใช่จุดยอดมุมเดียวกัน ถามว่า2อันนี้เข้าใจไหมถ้าเกิดใครเข้าใจจะสุดยอดมากครับครูเชื่อว่าเด็กป .5 อ่านแล้วไม่เข้าใจลูกอันนี้เป็นภาษาคณิตศาสตร์ครับครูแปลความหมายง่ายๆลูกทั้งมุมแย้งภายนอกและมุมแย้งภายในครับแปลสั้นๆให้กลายเป็นภาษามนุษย์ง่ายๆครับ มุมแย้งคืออะไรครับเอาง่ายๆครับคือมุมที่มันสลับกันหมดครับ เนี่ยมุมที่มันสลับไปหมดเลยนะครับสลับกันหมดยังไงเอาลองดูครับ ขั้นแรกครับข้อที่1ครับ มันมีมุมแย้งภายนอกและมุมแย้งภายในใช่ไหมครับครูบอกแล้วว่ามันจะเชื่อมโยงนะครับความรู้กับเรื่องมุมภายนอกภายในดังนั้นก่อนที่จะไปหามุมแย้งครับแบ่งมุมภายนอกกับมุมภายในให้เป็นก่อนข้อนี้ครับ ทำให้เป็นท่อนไม้นะ ก็จะมีมุมภายในสีเขียวแล้วกันนะครับ สีเขียวนะเนี่ยมุมภายในนะครับ ใช่ไหมอยู่ข้างในใช่ไหม2 6ใช่ไหมอยู่ข้างในครับแล้วก็3กับ7ได้นะครับ ทันนะอันนี้คือมุมภายในครับต่อไปมุมภายนอกครับมุมภายนอกก็อยู่นอกต้นไม้เนาะมี1มี5ใช่ไหมครับมุม1มุม5มุม4มุม8ได้นะครับสีน้ำเงินคือมุมภายนอกนะครับสีเขียวคือมุมภายในมาดูครับมุมแย้งภายนอกและมุมแย้งภายในดูยังไง concept ครับจากไอ้ที่ยาวๆเมื่อกี้ จากไอ้คู่ของมุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางซึ่งไม่ใช่จุดยอดเดียวกัน นะครับแปลง่ายๆมุมที่สลับกันไปหมดสลับกันยังไงเอาดูทีละอันครับอันแรกครับมุมแย้งภายนอกพิมพ์ผิดโทษทีนะภายยอยักษ์นะมุมแย้งภายนอกครับมุมแย้งภายนอกก็คือมุมภายนอกครับให้ดูมุมภายนอกมุมภายนอกคือสีอะไร สีน้ำเงินโอเคนะเราจะไม่ดูสีเขียวนะครับตอนนี้เราจะดูสีน้ำเงินได้นะมุมแย้งภายนอกครับ มันคือมุมที่สลับกันไปหมดนะมาลองดูครับยกตัวอย่างเช่นครูจะหามุมแย้งของคู่มุมแย้งของคู่ที่1นะครับ มุมที่1แย้งกับ แย้งกับมุมไหนครับมันจะเป็นคู่กันนะมุมที่1มันอยู่บนซ้ายใช่ไหมอยู่ด้านบน ซ้ายนะครับอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายนะครับสลับกันเลยครับสลับกันครับจากเดิมมันอยู่บนมันต้องไปอยู่ไหนมันต้องไปอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างมี4กับ8ครับใช่ไหมข้างล่าง แล้วบนซ้ายสลับครับจากซ้ายจะไปอยู่ขวาโอเคไหมดังนั้นคู่แย้งของมุมที่1ครับมุมที่แย้งกับมันก็คือจากเดิมมันอยู่บนซ้าย แย้งกับก็กลายเป็นล่างขวาโอเคไหม ได้นะครับ เนี่ยมันจะแย้งกันนะครับ ได้ไหมอีกหนึ่งรอบนะครับมุมที่1มันอยู่บนซ้าย เวลาแย้งครับสลับกันให้หมดเลยก็จะกลายเป็นล่าง ขวาโอเคไหมก็จะกลายเป็นแย้งกับมุมไหนแย้งกับมุม8ได้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับเพราะมุมภายนอกยังมีมุมไหนอีกยังมีมุม5ใช่ไหม มุม5เอาเป็นสีเทาแล้วกันนะครับ มุม5เนี่ยอยู่บน ขวาใช่ไหมครับบนขวาเวลาแย้งต้องสลับกันหมดครับจากเดิมอยู่บนจะไปอยู่ล่างจากเดิมอยู่ขวาจะไปอยู่ซ้ายดังนั้นบนขวาจะแย้งกับล่างซ้ายได้นะครับบนขวาจะแย้งกับล่างซ้ายครับ ดังนั้นก็จะได้ว่าอีกคู่หนึ่งก็คือ มุมที่5ครับบนขวา แย้งกับมุมที่4ครับล่างซ้ายได้นะครับนี่คือมุมแย้งภายนอกในทำนองเดียวกันกับมุมแย้งภายในครับมาครับ มุมแย้งภายในก็ดูแค่ภายในดูแค่สีเขียวโอเคนะครับสีน้ำเงินจะไม่ต้องไปสนใจมาแล้วนะครับเอาดูที่สีเขียวครับมา มุมที่สีเขียวครับ ยกตัวอย่างมุมนี้มุม2ครับให้หามุมแย้งของมุม2ครับ วิธีก็เหมือนเดิมครับมุมที่2 แย้งกับ ใครก็สลับแค่นั้นเองนะครับ2มันอยู่ข้างบน ขวาข้างบนซ้ายใช่ไหม2มันอยู่บนซ้ายครับ สลับไปหมดเลยจากเดิมอยู่บนก็จะไปอยู่ล่างจากเดิมอยู่ซ้ายก็จะไปอยู่ขวาครับ มุมแย้งของบนซ้ายก็จะเป็นล่างขวาครับอะไรอยู่ล่างขวาอันนี้ข้างล่างใช่ไหมแต่ด้านขวาคือเลข7นะครับมุม7ได้ไหมครับ แย้งกับมุม7ได้ไหม อีกมุมหนึ่งที่เหลือครับเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน6มันอยู่อะไรมันอยู่บนขวาใช่ไหม เวลาแย้งครับมันต้องสลับใช่ไหมครับสลับไปหมดเลยนะครับจากบนขวาจะไปอยู่ล่างซ้ายนะครับได้นะครับ ล่างซ้ายคือเลขอะไรเลข3ครับมุมที่3ครับอีกคู่หนึ่งครับก็คือมุมที่6ครับบนขวา จะแย้งกับ มุมที่3อยู่ล่างซ้าย ได้นะครับแค่นี้เองพอจะเข้าใจไหมเอาลองดูโจทย์อีกสักข้อหนึ่งครับ ให้หามุมแย้งภายนอกและมุมแย้งภายในเหมือนกันนะครับก็ก่อนจะไปดูมุมแย้งภายนอกมุมแย้งภายในแยกให้ออกก่อนอะไรมุมไหนเป็นมุมภายนอกมุมไหนเป็นมุมภายในก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามองไม่ออกก็ให้วาดเป็นต้นไม้นะครับถ้าใครมองออกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องวาดก็ได้นะ สมมุติว่ามองไม่ออกครับวาดเป็นท่อนไม้แล้วนะครับก็จะแบ่งมุมภายนอกภายในได้ชัดเจนมุมไหนเป็นมุมภายนอกครับมุมที่อยู่ด้านนอกต้นไม้ก็มีมุม1มุม2ใช่ไหมแล้วก็มุม7มุม8ใช่ไหมครับ แล้วก็ มุมภายในครับก็จะมี3 4ใช่ไหมครับแล้วก็มุม5มุม6นะครับก็ครูแบ่งเป็นสีให้แล้วนะมุมภายนอกเป็นสีน้ำเงินนะครับมุมภายในจะเป็นสีเขียวนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับขั้นแรกครับโจทย์ถามมุมแย้งภายนอกครับมุมแย้งพูดถึงมุมแย้งบอกแล้วให้สลับใช่ไหมสลับให้หมดครับถ้าเดิมมันอยู่บนมันก็ต้องไปอยู่ล่างถ้าเดิมมันอยู่ซ้ายมันก็ต้องไปอยู่ขวานะครับสลับแค่นั้นเองนะครับมาดูครับมุมแย้งภายนอกครับเอาทีละมุมมามุมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับมุมหนึ่งอยู่ข้างนอกนะมุมแย้งภายนอกครับหนึ่งมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับมันอยู่ด้านบนไหนบนซ้าย มันอยู่บนซ้ายครับบนซ้ายจะต้องแย้งกับอะไรข้างล่างครับข้างล่างมีอะไรมี2มี8แต่สลับกันครับจากเดิมมันอยู่ซ้ายมันต้องไปอยู่ขวาครับคู่ของมันคือแย้งกับ8ใช่ไหมดังนั้นครับจะได้ว่ามุมที่1ครับ แย้ง กับมุมที่8ได้ไหม แต่มุมภายนอกยังมีอีกอันนึงครับคือมุมอะไร มุมที่2ครับ มาครับมุมที่2ครับมันอยู่ล่างซ้ายใช่ไหม ล่างซ้ายเวลาแย้งต้องเป็นไงครับสลับกันต้องไปอยู่บนขวาเนี่ยอยู่คนละโยชน์อยู่คนละฝั่งเลยใช่ไหมครับล่างซ้ายกับบนขวาครับอะไรอยู่บนขวา7ไงครับได้ไหมเนี่ยอยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับอันนึงอยู่ล่างอันนึงอยู่บนอันนึงอยู่ซ้ายอันนึงอยู่ขวาแบบเนี้ย พอจะมองออกนะพอจะนึกรูปออกนะครับก็จะได้ว่ามุมที่2ครับมันจะแย้งกับ มุมที่7ได้นะครับ เอาต่อไปมุมภายนอกเรียบร้อยครับมาดูมุมแย้งภายในครับมุมแย้งภายในก็เช่นเดียวกันลูกทำยังไงครับมุมแย้งภายในครับก็เหมือนเดิมนะครับยกตัวอย่างเอามุม3ขึ้นก่อนนะครับจะได้ว่าครับครูให้หามุมแย้งภายในของมุมที่3ครับมุมที่3แย้งกับใคร ก็3มันอยู่บนซ้ายใช่ไหมเวลาแย้งมันก็ต้องเป็นล่างขวาล่างมี4กับ6ครับแล้วอะไรอยู่ขวาล่ะ6อยู่ขวามือครับเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่คนละฝั่งคนละโยชน์เลยคนละด้านเลยใช่ไหมครับได้นะนี่คือหน้าตามุมแย้งนะครับก็จะได้ว่ามุมที่3แย้งกับมุมที่6นะครับ อีกคู่นึงครับ อีกคู่นึงมุมที่4ครับมันอยู่ล่างซ้ายเวลาแย้งก็ต้องไปบนขวาตรงกันข้ามกันให้หมดนะครับสลับกันให้หมดเลยนะครับได้ไหมจากล่างซ้ายก็จะไปอยู่บนขวาครับคือมุมไหนมุม5ครับจะได้ว่ามุมที่4ครับแย้งกับมุมที่5นะ โอเคนะครับได้นะดังนั้นครับมุมแย้งภายนอกมุมแย้งภายในหาเป็นนะคำว่ามุมแย้งครับครูให้แนวคิด concept ง่ายๆครับแปลเป็นภาษามนุษย์ให้แล้วนะครับก็คือมุมที่สลับกันไปหมดเลยนะครับสลับกันไปหมดเลยได้นะครับฝากการบ้านเอาไว้หน้าเดียวครับวันนี้ครับฝากการบ้านในหน้าที่45ลูกแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ